เลิกกับรินไปไม่เท่าไหร่ ก็มีออนเลยเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าเล็งไว้แล้วแต่ตอนเรายังคบกัน
ขอโทษนะครับลิน เราเคยคบกันตอนไหนครับ ผมพยายามขอคุณเป็นแฟนแต่คุณก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด ผมก็เลยคิดว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน
รินเข้าใจนะคะ ว่าคุณคงเสียใจก็เลยหาคนมาแทนริน แต่รินไม่คิดว่าคุณจะตาต่ำ เลือกผู้หญิงแบบนั้น สงสารตัวเองหน่อยเถอะค่ะกบิน เรียนเลือกผู้หญิงต่ำๆแบบนั้นมาแทนริน มันทำให้ริน ยิ่งสงสารคุณมากขึ้นนะคะ
ผมไม่เห็นว่าอรชาเขาจะเป็นผู้หญิงที่ต่ำตรงไหนนะครับ คนเรามันจะสูงหรือว่าต่ำ ไม่ได้อยู่ที่ฐานะหรือว่าชาติกำเนิด แต่มันอยู่ที่จิตใจ เท่าที่ผมรู้จักอรชาเนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่สูงกว่าหลายคนที่ผมเคยเจอนะครับ
เป็นเอามากนะคะ อืมมันก็เหมือนอย่างที่คนอื่นพูดกันเนาะ ว่าเวลาที่เราตก อะไรมันก็ตกไปหมด รวมทั้งความคิดด้วย ถ้างั้นก็ โชคดีนะคะ เลิกกันไปว่าจะเสียใจแต่กลับทำตัว นางออนมันทำให้ผู้ชายเป็นบ้าได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีคางคกขึ้นวอ ฮัลโหลมณีรัตน์
ไม่ได้สั่งค่ะ
คุณทศพิธสั่งให้ค่ะ
ฝากบอกด้วยนะคะว่าไม่รับ เพิ่งเปิดตัวแฟนเจ้าชู้อีก
ไอ้โต๊ะสั่งให้คุณใช่ไหม
คุณรู้เหรอ
ผมรู้นิสัยมันดี คนอย่างคุณเหรอจะสั่งของที่ทำให้ขาดสติตอนมากับผม คุณระแวงผมจะตาย
ค่ะคุณมณีรัตน์ แต่นี่เวลาเลิกงานแล้วนะคะ ก็ได้ค่ะฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรอคุณ
ฉันมีงานด่วนต้องรีบกลับเข้าไปบริษัทอ่ะ ฉันขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวสิ นี่มันเลิกงานแล้วนะ
เอาเถอะงานที่ได้รับมอบหมายก็ต้องทำให้ดีที่สุด ฉันไปก่อนนะ